สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนการปั๊มผู้ติดตามนะครับผมในเว็บไซต์ LikeKM กันนะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ปั๊ม ยอดติดตามนะครับผมบนเว็บไซต์ LikeKM กันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผม Facebook ของเพื่อนนะครับผม มาเปิดสาธารณะนะอันนี้เราปั๊มของพี่คนนี้นะครับผม ทำการเปิดสาธารณะแล้วนะครับลิงก์การปั๊มอยู่ด้านบนนะครับเราก็คัดลอกมาเลยนะ ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือครับมาที่จุด3จุดมันจะมีให้แชร์โปรไฟล์นะครับสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้มาปั๊มได้เลยนะ เราจะปั๊มพี่คนนี้นะครับผมแล้วก็มานะเดี๋ยวเราออกจากระบบมันก่อนนะครับ สำหรับคนไหนที่ไม่รู้ว่าเว็บไซต์ LikeKM เข้าตรงไหนนะครับผมสามารถเข้าไปใน Google พิมพ์ว่า LikeKM ได้เลยนะแต่ถ้าง่ายกว่านั้นก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเราทำการแปะไว้ให้แล้วนะ พอเพื่อนเข้ามาสู่หน้าแบบนี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็มาที่สมัครสมาชิกมุมขวาล่างกันก่อนนะครับพอเพื่อนมาที่ช่องสมัครสมาชิกแล้วนะครับก็มากรอกรายละเอียดด้านบนทั้ง4ช่องนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมติ๊กถูกช่องนี้ แล้วกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอเพื่อนสมัครเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนะครับผมก็มาลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะครับผม พอเพื่อนลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับเพื่อนจะเข้ามาสู่ตัวเว็บไซต์ LikeKM กันแล้วนะครับแบบนี้นะ เพื่อนก็มาตรงหมวดหมู่ครับ เลือกไปที่ Facebook บริการแนะนำนะครับแล้วก็มาที่บริการนะ แล้วเพื่อนก็เลื่อนหานะครับนี่นะครับผม รับประกัน7วันนะครับตัวนี้กดเข้าไปเลยนะครับ โหเข้ามาเอาลิงก์มาวางครับ ขั้นต่ำอยู่ที่200นะครับเราก็ใส่ไปเลยครับ200นะครับนี่นะ เรากดสั่งซื้อไปเลยนะครับพอเพื่อนสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นว่าระบบบันทึกสั่งซื้อของคุณแล้วนะ รหัสหรือว่าเลขออเดอร์ของเราคือ 1,900 นะครับลิงก์ปริมาณค่าบริการแล้วยังคงเหลือนะครับต่อมานะครับมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับผม เพื่อเช็คออเดอร์ที่การสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าขึ้นสถานะว่าอะไรนะนี่ก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ต่อมานะครับผมมาที่ช่องทางการเติมเงินนะครับการเติมเงินของเว็บไซต์ LikeKM นะครับผมก็รองรับถึง4ช่องทางกันเลยนะครับผมช่องทางแรกจะเป็นตัวสแกน QR code นะครับสามารถสแกน QR code ได้ทุกธนาคารเลยนะครับผม มีโบนัสให้ด้วยนะครับ 3-5% นะครับผมต่อมานะครับผมก็ TrueMoney Wallet ครับผม แล้วก็ Apple Wallet นะจ๊ะ สำหรับช่องบริการทั้งหมดนะครับผมก็คือบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ LikeKM กันนะครับผมเพื่อนสามารถมาเช็คเรทราคาเช็คขั้นต่ำเช็คปริมาณการยิงสูงสุดกันได้เลยนะครับมีทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube นะครับผมมีหมดเลยนะ สำหรับช่องติดต่อแอดมินช่องนี้นะครับผมกรณีถ้าเพื่อนคนไหนที่มีปัญหานะครับผมก็สามารถพิมพ์ชื่อเรื่องพิมพ์อธิบายนะครับผมพร้อมใส่เลขออเดอร์หรือว่าเลข ID มาด้วยนะครับกรณีที่ยิงไม่ขึ้นหรือว่าโดนยกเลิกนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าขึ้นหรือยังนะอันตอนนี้มีอยู่500นะครับผมลองรีดูนะครับผมว่าขึ้นหรือยังนะ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับผมเดี๋ยวรอระบบดำเนินการให้สักครู่นะผมไม่เกิน5นาทีก็น่าจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่ผ่านมาประมาณ5นาทีนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม200กว่าคนแล้วนะครับผมมันก็ใกล้ครบแล้วนะ สำหรับเพื่อนคนไหนนะผมที่สนใจนะครับอยากจะปั๊มนะครับผม ยอดติดตามนะครับผมใน Facebook นะครับแบบนี้นะครับราคาถูกขึ้นไวมีแถมด้วยนะครับผมก็อย่าลืมเลยนะครับเว็บไซต์ไลค์เอ็มนะครับสามารถสมัครด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ